มาต่อกันเลยนะครับ รายได้ข้อที่ 3 โบนัส balance ทีม จากคะแนนทีมอ่อนจ่าย 30% เกิดจากตัวเราแนะนำทีม A และทีม B เมื่อทีม A มีองค์กรเกิดขึ้น และทีม B มีองค์กรเกิดขึ้น พอครบ1วัน บริษัทจะทำการคำนวณคะแนนที่เกิดขึ้นทั้ง2ทีม ทั้งทีม B และทีม B และหากคะแนนทีมไหนมาก จะเรียกว่าทีมแข็ง คะแนนทีมไหนน้อยจะเรียกว่าทีมอ่อน บริษัทจะทำการจ่ายคะแนนทีมอ่อนให้ 30% ดังนั้นเมื่อคะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น 50,000 PV เราจะได้รายได้จากข้อนี้ 30% ของทีมอ่อน ดังนั้น 30% ของ 50,000 PV เท่ากับ 15,000 บาท ซึ่งนี่คือรายได้ที่เราจะได้รับในวันนั้น เมื่อใช้คะแนนทีมอ่อนไปหมดแล้ว เราต้องนำคะแนนทีมอ่อนมาหักออกจากคะแนนทีมแข็งด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งทีมแข็งก็จะเหลือ 50,000 PV ซึ่งคะแนนนี้จะถูกเก็บสะสมไว้ใช้ในวันถัดไป รายได้ข้อนี้ สมาชิกสามารถมีรายได้สูงสุดถึง 48,000 บาทต่อวัน ซึ่งบริษัทนั้นจะทำการคำนวณรายได้เวลา 23.30 น.ของทุกวัน และจะทำการเก็บรายได้ของเรานั้นสะสมไว้เพื่อจ่ายในวันพฤหัสถัดไปนั่นเอง และสมาชิกทุกท่านสามารถมีธุรกิจได้ถึง 3 ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน ซึ่ง 1 ศูนย์ธุรกิจนั้นสามารถให้ท่านมีรายได้สูงถึง 48,000 ต่อวัน หากท่านมี 2 ศูนย์ธุรกิจ ท่านจะมีรายได้สูงถึง 96,000 ต่อวัน และหากท่านมีถึง 3 ศูนย์ธุรกิจ จะทำให้ท่านนั้นมีรายได้ 144,000 บาทต่อวันเลยทีเดียว รายได้ข้อที่ 4 Auto Ship Uni Level จ่ายให้ถึง 5% สูงสุด 15 ชั้น แบบ Roll Up ซึ่งจะจ่ายให้กับสมาชิกแต่ละตำแหน่งดังต่อไปนี้ ตำแหน่ง Mini Agent ซึ่งเป็นตำแหน่งน้อยสุดจะจ่ายให้ชั้น 5 ชั้น รับสูงสุดต่อเดือนไม่เกิน 800 บาท และตำแหน่งเอเย่นท่านจะได้รับถึง 5 ชั้น สูงสุดเดือนละ 1,600 บาท ตำแหน่ง Supervisor ให้ท่านถึง 7 ชั้น สูงสุด 6,400 บาท และตำแหน่ง Manager ให้ท่านถึง 9 ชั้น สูงสุดถึง 25,600 บาท และตำแหน่ง Senior Manager ให้สูงสุดถึง 11 ชั้น และรายได้สูงสุดต่อเดือน 12,400 บาท ตำแหน่ง Director ให้สูงสุดถึง 13 ชั้น สูงสุดต่อเดือน 49,600 บาท และตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่ง SD Senior Director ให้สูงสุดถึง 15 ชั้น รายได้ต่อเดือนสูงสุด 1,638,400 บาทเลยทีเดียว รายได้นี้จะจ่ายให้ท่านทุกวันที่ 20 ของเดือน และรายได้ข้อที่ 5 ถือว่าเป็นโบนัสสวัสดิการผู้สำเร็จ ซึ่งหากท่านมีรายได้สะสม 1,000 คู่ ท่านจะได้รับโบนัส 2% จากทีมงานที่ท่านแนะนำตรง ท่านได้รับตำแหน่ง Silver หรือตำแหน่งเงินนั่นเอง และหากท่านมีรายได้สะสม 2,000 คู่ ท่านจะได้รับโบนัส 3% จากทีมงานที่ท่านแนะนำตรง และท่านยังได้รับตำแหน่ง Gold และตำแหน่งที่ 3 หากท่านมีรายได้สะสม 4,000 คู่ ท่านจะได้รับ 4% ของรายได้ทีมงานสายตรงของท่าน ซึ่งท่านจะได้รับตำแหน่ง Emerald ไปด้วย และตำแหน่งสุดท้าย หากท่านมีคะแนนสะสม 8,000 คู่ ท่านจะได้รับโบนัส 5% ของรายได้ในทีมงานสายตรงที่ท่านแนะนำ และท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Diamond นี่คือรายได้ในส่วนข้อที่ 5 รายได้ข้อที่ 6 รายได้โบนัสท่องเที่ยว รายได้ในข้อนี้ เรายังคงไม่สามารถไปเที่ยวได้ทั้งในและต่างประเทศ คงต้องรอให้วิกฤตไวรัสโควิดหายไปก่อนนะครับ ข้อดีของแผนนี้ไม่มีค่าสมัคร 2. ซื้อสะสมขึ้นตำแหน่งได้ ผู้แนะนำจึงได้ค่าแนะนำอีก 10% เป็นแผนที่ช่วยเหลือทีมงานอย่างแท้จริง และไม่มีการล้างรอบ เก็บคะแนนทีมแข็งไว้ใช้งานตลอด วันนี้เรามาสร้างเงินล้านง่ายๆด้วยกัน เรามาสำเร็จไปด้วยกันสิครับ สวัสดี